สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเทอมที่หนึ่ง ได้ผลการเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ใครที่ตั้งใจเรียนส่งงานกันทุกครั้งเนี่ยครูก็เห็นแล้วนะคะว่าเอ่อได้คะแนนดีๆกันทั้งนั้นเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้คะแนนครูก็ยังเอ่ออนุโลมยังรองานของนักเรียนอยู่นะคะ ปิดเทอมกันไปยี่สิบวันได้ เราก็ กลับเข้าสู่โหมดการเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดที่รุนแรงขึ้นในอำเภอละแมบ้านเราก็เลยทำให้เรายังไม่สามารถเปิดเรียนได้ เราก็ต้องเรียนออนไลน์กันต่อ แต่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพร้อมแล้วสำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ ครูก็สอนพี่ป สี่ ไปสองวันที่ผ่านมาก็ส่งงานกันเยอะขึ้น ส่งงานกันเร็วขึ้น แสดงว่านักเรียนก็รู้จักการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใช่ไหมคะ นักเรียนป สอง ก็เหมือนกัน ครั้งนี้เป็นการเรียนออนไลน์ครั้งที่สอง เทอมสองแล้ว เพราะฉะนั้นครูมั่นใจว่านักเรียนก็ปรับตัวเข้ากับการเรียนในยุคนี้สมัยนี้ได้แล้วนะคะ ครูก็กำลังปรับตัวให้เข้าเหมือนกัน พยายามที่จะสอนนักเรียนให้ได้ความรู้ให้มากที่สุดโดยผ่านการสอนออนไลน์แบบนี้นะคะ เราก็มาเรียนรู้คู่ๆกันดีไหมคะ สำหรับวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเทอมที่สอง เทอมที่หนึ่งเราจบไปแล้วถูกไหมลูก เทอมที่สองเราก็จะต้องมีหนังสือวิทยาศาสตร์ป สอง ป สอง เล่มสองตรงนี้เห็นไหมคะ แต่ที่อยู่ในมือนักเรียนตอนนี้คือเล่มที่หนึ่ง เดี๋ยวเล่มที่สองคุณครูสาวจิราพร คุณครูขวัญใจก็จะแจกให้นักเรียนได้เรียนกันใน สัปดาห์หน้านะคะ จะมีการแจกหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดแล้วก็นมให้นักเรียน นักเรียนก็ค่อยมารับตอนนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนเรียนออนไลน์กับครูผ่านคลิปนี้ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในสมุดแทนเนาะ อ่าโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเอ่อเทอมที่สองเลย เทอมที่สองนี้เราจะเรียนกันเรื่องของแสง รู้จักแสงไหมคะ แหล่งพลังงานแสงที่สำคัญที่สุดของโลกเราก็คือ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมลูก แสงนั้นมีความสำคัญคือทำให้เรามองเห็นกันและกันได้ ถ้านักเรียนกำลังมองเห็นครูอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเห็นจาก ตรงไหน บางคนเนี่ยก็มีโอกาสเจอตัวเป็นๆ บางคนก็เห็นผ่านคลิปการสอนวันนี้ก็แสดงว่ามีแสงเข้ามาเกี่ยวข้อง แสงเนี่ยทำให้เรามองเห็นซึ่งกันและกันถูกไหมคะ แต่ว่ามีแค่แสงอย่างเดียวมองเห็นไหมลูก ถ้าหลับตามองเห็นไหมคะ ไหนลองหลับตาดูสิ ไม่เห็นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นในการมองเห็นเนี่ยมันต้องมีทั้งดวงตาและก็มีทั้งแสง ทำไมเราต้องเรียนเรื่องแสง มันมีทั้งสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะคะ เคยได้ยินไหมคะที่ผู้ปกครองจะบ่นนักเรียนบ่อยๆเลย อย่าดูโทรศัพท์มากเกินไป เดี๋ยวตามันจะบอด เพราะอะไรลูก เพราะโทรศัพท์ที่เราเปิดมาเนี่ยค่ะ โทรศัพท์เนี่ยมันปล่อยพลังงานแสงออกมาด้วย พอเราดูใกล้ๆตาแบบนี้ใช่ไหมคะ แสงก็จะกระทบตาเราโดยตรง เราก็จะจ้องแสงอยู่เป็นเวลานานๆ เพราะฉะนั้นตาเราก็จะทำงานหนัก การดูโทรศัพท์นานๆ ก็เลยทำให้จอประสาทตาอวัยวะรับแสงของเราเนี่ยเสียได้ เพราะว่ามันทำงานหนัก เราก็ดูให้มันเบาๆนิดนึงนะคะ นักเรียน เรียนออนไลน์แล้วก็พักสายตาไปด้วย พักสายตาหลับตาแล้วก็วางโทรศัพท์ อย่าเล่นเกม อย่าดู YouTube มากเกินไปนะคะ มันเป็นอันตราย อ่ะ เข้าสู่เนื้อหาสำคัญสำหรับการเรียนวันนี้ เราจะเรียนเรื่องแสงและการมองเห็น ครูจะเล่าเรื่องเรื่องของเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าตอนปิดภาคเรียนที่ผ่านมา ครูเนี่ยค่ะได้พานักเรียนไปทัศนศึกษา ทัศนศึกษาก็คือการศึกษานอกสถานที่ที่ไม่ใช่การศึกษาในห้องเรียนนั่นเอง โดยไปทัศนศึกษาที่ถ้ำแห่งหนึ่ง รู้จักถ้ำไหมคะ ถ้ำก็คือบริเวณที่เป็นภูเขาใหญ่ๆ มีรูเป็นถ้ำเป็นโพรงอยู่ภายใน ซึ่งภายในถ้ำนี้นะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ นั่นก็คือหินงอกหินย้อย หินงอกหินย้อยก็จะอยู่ภายในถ้ำโดยภายในถ้ำนั้นพอมันเป็นอุโมงค์ลึกถูกไหมคะ ทำให้แสงเนี่ยเข้าไปไม่ถึง เพื่อนๆบอกว่าเมื่อเดินลึกเข้าไปภายในถ้ำก็จะพบว่าภายในถ้ำค่อยๆมืดลงจนมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวไม่ชัดเจน นักเรียนก็เลยเปิดไฟฉาย รู้จักไฟฉายไหมคะเปิดไฟฉาย ซึ่งในที่นี้เขาบอกว่าไฟฉายเป็นวัตถุที่ทำให้เกิดแสงได้ จึงจัดว่าไฟฉายเป็นแหล่งกำเนิดแสง เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ง่ายๆเลยนะคะว่าแหล่งกำเนิดแสงก็คือวัตถุอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามองเห็น ก็คือวัตถุที่ทำให้เกิดแสงได้นั่นเอง เราเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงแสงจากไฟฉายจะช่วยให้มองเห็นหินงอกหินย้อยที่มีรูปร่างต่างๆ เป็นเกล็ดแวววาวภายในถ้ำ เมื่อเดินไปถึงปลายถ้ำก็พบว่ามีแสงจากดวงอาทิตย์ ปลายถ้ำก็คือลึกลงไปข้างในอาจจะไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งของภูเขานะคะ พอถึงปลายถ้ำก็มีแสงจากดวงอาทิตย์ส่องเป็นลำแสงลงมาจากช่องเพดาน นักเรียนจึงปิดไฟฉายค่ะ เพราะว่าณตรงนั้นมีแหล่งกำเนิดแสงใหม่แล้ว นั่นก็คือดวงอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งมันช่วยให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆแทนไฟฉายได้ ทำให้เด็กๆสามารถเดินออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย สรุปกันง่ายๆก็คือแหล่งกำเนิดแสงหมายถึงวัตถุที่ทำให้เกิดแสงได้นะคะ ต่อไปเรามาดูรูปร่างของเอ่อถ้ำนี่คือหินงอกหินย้อยที่อยู่ภายในถ้ำนะคะ เวลาเด็กๆเดินลึกเข้าไปภายในถ้ำแสงจากดวงอาทิตย์ส่องไม่ถึง เราก็เปิดไฟฉายนะ ตรงนี้ที่เราเปิดไฟฉาย ไฟฉายก็คือแหล่งกำเนิดแสงถูกไหมคะ เป็นแหล่งกำเนิดแสงเพราะมันสามารถทำให้เกิดแสงได้ รู้จักหิ่งห้อยไหมลูก หิ่งห้อยตอนกลางคืนมันจะมีแสงแวบแวบแวบ หิ่งห้อยเป็นแหล่งกำเนิดแสงไหมคะ เป็นไหม ลองคิดสิ เป็นค่ะ เพราะอะไรคะลูก เพราะมันก็เป็นวัตถุอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดแสงได้ เพราะฉะนั้นหิ่งห้อยก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงอย่างหนึ่งนะคะ อ่า เดินลึกลึกลึกเข้าไป จนถึงปลายถ้ำดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงมา ลอดผ่านเข้ามาได้ เด็กๆก็ปิดไฟฉายถูกไหมคะ เพราะณจุดนั้นแสงอาทิตย์เนี่ยผ่านเข้ามาได้แล้ว ก็เลยทำให้เอ่อมองเห็นแล้วก็ปิดไฟฉาย การมองเห็นสิ่งต่างๆนั้นนะลูก นอกจากจะใช้ตาในการมอง เราเนี่ยจะต้องมีแสงด้วย แสงจากแหล่งกำเนิดแสงก็เป็นสิ่งสำคัญในการทำให้มองเห็น มีแต่ตาไม่มีแสงก็มองไม่เห็น มีแต่แสงไม่มีดวงตาก็มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นการจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ต้องมีสองอย่างควบคู่กัน ทั้งแสงแล้วก็ ตาของเรานะคะ ทั้งแสงแล้วก็ตา ส่วนการเคลื่อนที่ของแสงมีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกันในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ครูจะสอนแบบเบาๆ ให้งานแบบน้อยๆ เนื่องจากนักเรียนยังไม่ได้รับหนังสือแบบฝึกหัดถูกไหมคะ นักเรียนก็เลยจะต้องทำกิจกรรมเนี่ยลงไปในสมุดวิทยาศาสตร์ก่อนใช้สมุดวิทยาศาสตร์เล่มเดิมจากเทอมที่หนึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เล่มใหม่ต่อจากเทอมที่หนึ่งมาได้เลยนะคะ กิจกรรมของวันนี้ก็คือการตอบคำถามจากกิจกรรมรู้หรือยังที่เพื่อนๆพานักเรียนไปเดินถ้ำนี่แหละค่ะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ลอกโจทย์ข้อหนึ่งแล้วก็ตอบลอกโจทย์ข้อสองแล้วก็ตอบ แต่ละข้อนิดเดียวจริงๆนักเรียนใช้เวลาทำสิบนาทีก็น่าจะเสร็จแล้ว ข้อหนึ่ง แหล่งกำเนิดแสงคืออะไร ครูย้ำนักเรียนมาตลอดเมื่อกี้ แหล่งกำเนิดแสงก็คืออะไรคะ วัตถุที่ทำให้เกิดแสงได้ ถูกไหมคะ ได้แก่อะไรบ้าง อย่างเช่น อะไรบ้างคะ เทียนไขได้ไหม ไฟฉาย ตะเกียง หิ่งห้อย โอ้ มีเยอะแยะไปหมดเลยที่ทำให้เกิดแสงได้ที่สำคัญที่สุด ใหญ่โตที่สุดก็คือดวงอาทิตย์ ข้อสอง เมื่อเดินไปในถ้ำจะใช้อะไรเป็นแหล่งกำเนิดแสง ข้อนี้ไม่เฉลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นักเรียนก็เห็นภาพใช่ไหมลูก ตอนที่เดินเข้าไปในถ้ำเพื่อนๆใช้อะไรเป็นแหล่งกำเนิดแสง นักเรียนก็ทราบแล้ว เขียนคำตอบมาให้ครูขีดเส้นใต้ วันนี้ขอลายมือสวยๆเพื่อให้ชื่นใจหน่อยนะคะ ห่างหายกันไป ยี่สิบ กว่าวันไม่ได้ตรวจงานเลย วันนี้ก็อยากจะตรวจงานด้วยลายมือสวยๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ